ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ <laughs> โคกหนองนา ครูป้อมครูทิพย์เนาะครับเนาะ ช่องฮักแพงแปลงเกษตรอินทรีย์ โคกหนองนาครูป้อมครูทิพย์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเฮ็ด ตอนกิ่ง มะกรูดเนาะครับเนาะตอนกิ่งบักกูด ซึ่ง ก็เป็นการ แหวกแนวจากน้อยนึงเนาะครับเนาะ ตามหลักวิชาการเพิ่นให้ตอนกิ่งน้อยๆเนาะครับเนาะซ้ำนิ้วก้อยซ้ำนิ้วชี้เฮาเนี่ยนะครับเนาะ แต่ตัวนี้ เสียดายเนาะครับย้อนว่าเสียดายเสียดายกิ่งใหญ่เนาะครับเนาะ เสียดายพันธุ์เพิ่นหน่วยกระดกใบกระหอมเนาะครับเนาะกิ่งมะกรูดนะครับเนาะก็เป็นพันธุ์พื้นบ้านเฮานี่แหละนะครับ ก็เลย ก็เลยเฮ็ดไปแล้วสองกิ่งเนาะครับเนาะสองกิ่ง เหลือกิ่งสุดท้ายเนาะครับเนาะก็อยากให้เบิ่งขั้นตอนวิธีการเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ขูด <coughs> ตัดแต่งเรียบร้อยหมดแล้วครับ ก็สิห่อเฮ็ดแบบแปลกๆหมู่เนาะครับเนาะ ก็เคยมีหลายคนก็บอกว่าโอ้ยตอนกิ่งใหญ่ มันบ่ได้ผลดอก บ่ติดดอกเนาะครับเนาะ ผมก็เคยตอนกิ่ง ซ้ำบักท่อแขนท่อ อันไหนใหญ่ก็แขนแล้วก็มีครับเคยตอนกิ่ง กิ่งบัก ชมพู่เนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ติดต้นใหญ่แล้วครับ เนาะเพิ่น อันนั้นคือ ตอนได้กินหน่วยไว้เนาะครับเนาะ บอกง่ายๆ บัดนี้กันสิเอาไปปลูก โคกหนองนาเนาะครับเนาะอันนี้เป็นต้นอยู่บ้านหกแน่เนาะครับเนาะมันหกแน่ เพราะว่าน้ำแซ่น้ำขังแล้วต้นเพิ่นล่มเนาะครับเนาะต้นเพิ่นล่ม ก็เลยเฮ็ด แบบง่ายๆครับ ที่เพิ่นว่าเกษตร อย่าไปเฮ็ดยาก เนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดของเฮาเองเนาะครับเนาะ ได้ผลก็ เป็นเฮาก็ได้ผลประโยชน์ถ้าพี่น้อง มีต้นไม้ พันธุ์ที่สิเฮาขยายพันธุ์ได้ที่มัน ว่าง่ายๆเสียดายต้นพันธุ์มันเนาะครับเนาะเสียดายต้นพันธุ์เฮาก็ เสียดายต้นใหญ่เนาะครับเนาะ ก็ลอง ก็ลองเบิ่งครับ ผมเคยเฮ็ดต้นชมพู่เนาะครับต้นใหญ่ก็แขนผมอีกพุ่นละนะครับ ก็จนได้กินหน่วยเท่าซุมื้อนี้นะครับต้นบักใหญ่นะครับเนาะ อันนี้ก็ สิ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะครับเนาะ อันนี้เนาะครับเนาะ นี่อันนี้ก็ขูด ทั้งข้างขูดกิ่งเรียบร้อยเมิดแล้วครับ
เนื้อเยื่อ โฟเอม
ก็พร้อม
ก็เหลือแต่ไซเลมตรงกลางนะคะ
อืม ก็พร้อมแต่
แกนมัน
ดินก็เอาดินธรรมดานี่แหละครับดินปลูกเฮาธรรมดานี่ครับพี่น้องครับ
ใส่ถุงดินปลูกใส่ถุง
อืมดินใส่ถุงก็สิหุ้ม
หุ้มด้วยถุงพลาสติกแล้วก็เชือกฟางนะคะ
หุ้มถุงพลาสติกนะครับเนาะ เฮ็ดแบบง่ายๆครับพี่น้องครับ
เราจะมาดูว่าตอนกิ่งใหญ่จะติด
ครับ
รากหรือไม่
ถ้า ตามธรรมชาตินะครับเนาะพืชพันธุ์กับ ต้องการที่จะ รอดพ้นรอดตายคือกันนะครับเนาะ แต่ลองเบิ้งนะครับเป็นการ
เป็นการปรับตัวเอาตัวรอดของต้นไม้
เป็นการเอาตัวรอดของต้นไม้นะครับเนาะ ปลูกง่ายๆครับพี่น้องครับ ย้อนเสียดายนี่แหละครับ
ต้นมันจะ
บอก
ล้มแล้วนะคะ
บอกง่ายๆเนาะครับเนาะ <coughs> ย้อนเสียดายกิ่ง ซื้อต้นน้อยไปปลูกที่เพิ่น ตอนกิ่งขายตอนกิ่งน้อยๆนะครับเนาะ <coughs> แล้วไปปลูกสู่ เพี้ยสู่แมงบ่ได้ครับ <coughs> ก็เลย ตัดสินใจลองเบิ่งกันนะ ครับ
เอากิ่งใหญ่เลยจะเป็นยังไง
อืมเอากิ่งใหญ่ไปปลูกเท่าเดียวโลดนะครับพี่น้องครับ นี่ก็ผู้ใดว่า โอ้ยเฮ็ดหยัง
มัน
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัว
สิติดบ่
<coughs> บ่แม่นดอกครับเพราะว่าก็ย้อนว่าเคย เคยได้เฮ็ดมาแล้วเนาะครับเนาะได้ผลตอนกิ่งบักใหญ่ก็นี่ก็ยังตอนได้นะครับเนาะ อันนี้ก็บ่มี หลักการหยังไรหรอกครับ ฮู้แต่วิธีการตอน เฮาก็มาลองกิ่งใหญ่เบิ่งนะครับเนาะ เพื่ออยู่บ้านเฮานะครับเนาะเพื่อบ้านพี่น้อง มีต้นใหญ่ที่มันล้มมันอันนั้น บ่ได้ประโยชน์แล้วกะ เพื่อได้ขยายต้นใหญ่แล้วก็ไปปลูกได้กินผลผลิตทันทีโลดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับปลูกกับปลูกง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆ เพิ่นว่าเกษตรบ่ต้อง บ่ต้องไปเฮ็ดยากครับ ตาย บ่เกิดกะตอนไหนนะครับเนาะแต่ท่านี้เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับเนาะพี่น้องครับ กะ พี่น้องเห็นแล้วถ้าอยากไปลองเบิ่งก็ลองเด้อครับเด้อ เกษตรเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าเฮ็ดแล้วบ่ผิดบ่ถูกดอกตายก็ซื้อมาปลูกไว้จังซั่นเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องครับ ก็ อันนี้ก็เป็นการทดลองนะครับเนาะ บ่แม่นทดลองดอกเฮ็ดอีหลีล่ะครับ พี่น้องครับ แต่อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็น <coughs> ถ้า พี่น้องเบิ่งแล้ว ถ้าว่าดีบ่ดีก็ให้กำลังใจ ช่องฮักแพงแปลงเกษตรนำนี้ด้วยครับเด้อพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่ครับ พี่น้องครับเพื่อเป็น กำลังใจที่ได้เฮ็ดคลิปดีๆเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ เป็นการทดลองเนาะครับเนาะ ทดลองแต่เชื่อแน่ว่า ก็ เป็นจริงได้นะครับเนาะเป็นจริงได้นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะก็เป็นคลิปสั้นๆก็ขอขอบคุณพี่น้องผู้ให้กำลังใจด้วยครับเด้อ ก็สิได้เฮ็ดคลิปดีๆให้ อีกเทื่อนึง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรง ปลอดโรคปลอดภัยสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันนะครับเนาะสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่ ผมตอนไปเนาะครับเนาะ <laughs> ตอนกิ่ง อัน มะกรูดเนาะครับเนาะตอนกิ่งมะกรูดไป เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมหกแปดเนาะครับเนาะ ถ้าฮอดมื้อนี้แล้วก็ประมาณ สี่สิบมื้อเนาะครับเนาะ ที่ทดลองตอนกิ่งใหญ่เนาะครับตอนกิ่งบ่คือหมู่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ ก็ เนี่ยครับหลังจากสี่สิบมื้อผ่านไปครับพี่น้องครับ รากของเพิ่นเนาะครับเนาะก็กำลัง นี่ครับนะ กำลังออก กำลัง งอกงามอย่างดีเลยครับรากเดินดีหลายครับดินกับดินปลูกธรรมดานี่แหละครับพี่น้องครับ ที่หลังจากเราทดลอง ตอนนะครับเนาะ ที่ตอนไว้ก็มีสามกิ่งนะครับเนาะหนึ่งสองสามเนาะครับเนาะอันนี้ก็ รากนี่ก็กำลังออกคือกันครับพี่น้องครับ ที่แนมเห็นนะครับเนาะเป็นเส้นๆเป็นรากที่แนมเห็นนะครับเนาะ ก็ได้ ได้สี่สิบมื้อพอดีครับพี่น้องครับ ก็ ถือว่าเป็นการตอนที่ประสบผลสำเร็จอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ ก็ อีกให้มันเดินดีอีกจักหน่อยนึงนะครับเนาะก็สิทำการตัดกิ่งนะครับเนาะเป็นกิ่งใหญ่ครับกิ่งใหญ่ เพื่อที่จะ เอาไป อนุบาลในถุงดำก่อนครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็พอรากเดินดีแล้ว ต้นติดดีแล้วก็สินำไป ปลูกที่โคกหนองนาโคกหนองนาคู่ก้อมคู่ทิพย์นะครับ หรือว่าช่องน้องใหม่ครับพี่น้องครับ ช่องฮักแพงแปลงเกษตรอินทรีย์โคกหนองนาครูก้อมครูทิพย์เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะก็ติดตามผลเนาะครับเนาะ ก็ให้ เบิ่งคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะคลิปสั้นๆที่ต่อเนื่องกับคลิป ที่แล้วนะครับเนาะก็สิให้ลงในคลิปเดียวกันนั่นแหละครับจะได้เห็น การติดตามผลเนาะครับเนาะ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขออนุญาต ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อที่ได้ติดตามช่องฮักแพงแปลงเกษตรอินทรีย์โคกหนองนาครูก้อมครูทิพย์เนาะครับเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนเนาะครับเนาะอยู่ดีมีแรง เฮ็ดไปตาม เวลาว่างเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีครับพี่น้องครับ
โคกหนองนาครูก้อมครูทิพย์ เกษตรอินทรีย์พื้นดินทองคำตะเวนสาดแสงยามแลงคอยคำ อารามเรืองรองสีทองงามตา